ตัวนี้อย่าเพิ่งเขียนนะ ดูก่อน คุณครูมีลำดับ 6 2 -2 -6 พจน์ต่อไปคืออะไรครับ อันนี้เป็นลำดับเลขคณิต รู้ได้ไงว่าเป็น-10ทำยังไง จะหาพจน์ถัดไปเราต้องอาศัยค่า d นะจะหาพจน์ถัดไปต้องอาศัยค่า d d หาได้ไหม d หาไงครับ เอาพจน์หลังลบด้วย พจน์หน้าใช้คู่ไหนก็ได้เลือกเอา คุณครูจะใช้คู่นี้ละกันในการหาค่า d ใครหา d ไม่ได้เลยมีไหมห้องนี้ อาจารย์ผมหา d ไม่ได้เลยครับ เอาพจน์หลังลบด้วยพจน์หน้าใช้คู่ไหนก็ได้ไม่แนะนำให้ใช้คู่นี้เพราะเครื่องหมายมันจะซ้อนเดี๋ยวเรางง นะครับถ้าเลือกได้ก็ เราจะไม่เลือก เราจะเลือกคู่หน้า นะ มันจะได้ไม่มีเครื่องหมายซ้อนอะไรเอาคู่นี้นะพจน์หลังลบด้วยพจน์หน้า6 ลบ 2ตัวมากติดลบตอบลบแน่นอนเครื่องหมายต่างกันตัวเลขมาลบกัน6 ลบ 2เหลือ4ก็ได้เป็นลบ4ถ้าอยากจะหาตัวถัดไปก็บวกด้วย d เข้าไปก็คือบวกด้วยลบ4อยากจะหาตัวต่อไปก็บวกด้วยลบ4นะบวก d เข้าไปลบ6บวกด้วยลบ4ลบ6ลบ4ก็เป็นลบ10หาตัวต่อไปครับ ก็ บวกด้วยลบ4เข้าไปใช่ไหมบวกด้วยลบ4ต้องระวังเครื่องหมายนะลบ10บวกด้วยลบ4ก็เป็นลบ14ครับ จะหาตัวต่อไปก็ต้องบวก d เข้าไปอยากจะหาตัวต่อไปก็ต้องบวก d เข้าไปเมื่อวานนี้ คุณครูพาเพื่อนเรา นะเลขคู่หาพจน์ที่100ครับ ตอนนี้ได้แล้วกี่ตัวเนี่ย6ได้แล้ว6หาต่อครับไล่อีก94ตัว ถ้าหาแบบนี้ไป94ตัวโอ้ไม่ไหวแน่นอนเพราะอะไรครับ มันเยอะนะมันเยอะ นะคุณครูก็เลยมีสูตรพจน์ทั่วไปใช่ไหม ก็เลยมีสูตรพจน์ทั่วไปช่วยนี่ครั้งที่แล้วนี่ ก็พาเลขคู่ดูสูตรพจน์ทั่วไปไอ้เจ้าสูตรนี้มายังไงพาดูแล้วในครั้งที่แล้วต้องดูคลิปย้อนหลังเอา อยากจะหาพจน์ที่100อันนี้มันช่วยได้นี่ พจน์ที่ n นี่มันช่วยได้นะอยากจะหาพจน์ที่100ก็แทน n ด้วย100ดูมันผ่านเฉยๆนะคุณครูจะไม่ได้คำนวณตัวเลขให้เราดู d เป็นลบ4คำนวณตัวเลขออกมาก็ได้คำตอบเลยอันนี้คืองานครั้งที่แล้วแสดงว่าไอ้พจน์ที่ n มันมีประโยชน์นะ มันช่วยเราหาพจน์ต่างๆได้ แน่งั้นวันนี้จะพาหาพจน์ที่ n ให้เป็นแค่นั้นก็พอหาเตรียมไว้ ใครอยากจะใช้ก็ค่อยใช้นะจะหาพจน์ที่ n เตรียมไว้นะครับใครอยากจะใช้ก็ค่อยใช้ อยากจะใช้หาพจน์ที่10ก็ค่อยแทนเอาเองอยากจะหาพจน์ที่100ก็ค่อยแทนเอาเองแต่วันนี้จะหาพจน์ที่ n ไว้ให้ หาพจน์ที่ n ไว้ให้หายังไงล่ะก็ทำคล้ายๆกับของเดิมครับ a 1ครับเราต้องเตรียมเครื่องปรุง2อย่างคือ a 1กับค่า d เตรียมเครื่องปรุง2อย่างที่จะใช้ในการหาพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิต a 1เท่าไหร่ครับ a 1 6อ้าว d หาไว้แล้วเตรียม2อย่างนี้เสร็จก็ผสมลงไปในสูตร วันนี้ให้หาพจน์ที่ n นะครับก็ใช้สูตรเดิม a 1บวก n ลบ1คูณ d เพียงแต่วันนี้เราจะตอบติด n เราจะไม่ได้แทนค่า n เพราะเราอยากจะหาพจน์ที่ n เตรียมไว้เฉยๆ a 1คือ6ก็แทนลงไปด้วย6 n ก็ค้างไว้นะ n เราไม่ได้หาเราก็จะค้างไว้เราไม่ได้แทนค่า n d คือลบ4ก็แทนด้วยลบ4ที่เหลือก็จัดรูปให้สวยงามลบ4แจกแจงเข้ามาครับลบ4แจกแจงเข้ามา แจกเข้ามานะลบ4คูณ n
ลบสี่
ลบ 4n เจอบวกข้างหน้า แจกเลยดีไหม ยุบเลยนะ บวกลบ4ก็คือลบ 4n นะครับคุณครูยุบเครื่องหมายเลยลบ1คูณกันกับลบ4เป็นบวก4บวกเข้ามาข้างในก็เป็นบวก4คุณครูยุบเครื่องหมายเลย มีตัวที่ featuring กันได้เราเรียกว่าพจน์ที่คล้ายกัน พจน์ที่คล้ายกันก็คือ6กับ4มันยุบรวมกันได้6กับ4รวมกันได้10อ้าว ก็เหลือ10ลบ 4n นี่คือพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิตใครอยากจะหาพจน์ต่างๆมาใช้บริการตัวนี้ได้เลยไม่ต้องไปแทนเหมือนกับเมื่อวาน นี่เราบริการเตรียมไว้ให้เรามีพจน์ n เตรียมไว้ให้ นะ อยากจะรู้พจน์ที่1สมมติ อุ้ยมองไม่เห็นเลยว่าพจน์ที่1คือเลข6ปิดไว้ก่อน สมมติเฮ้ยไม่รู้เลยว่าพจน์ที่1คืออะไรไม่รู้เลยไม่รู้นะเราจะลองหาพจน์ที่1จากพจน์ทั่วไปที่เราหาไว้นี่ พจน์ที่1เราก็แทนด้วยอะไรครับ ดูนะก็แทนด้วย1แค่นั้นเองสมมุติเราไม่รู้ว่าพจน์ที่1คืออะไรเรามีพจน์ที่ n ที่เราหามาได้นี่นะครับเราอยากจะรู้ว่าพจน์ที่1คืออะไรเราก็แทน n ด้วย1นี่แทน n ด้วย1 10ลบ4เหลือ6เห็นไหมพจน์ที่1คือ6จริงไหมเมื่อกี้นี่ จริงเห็นไหมจริง อยากจะรู้พจน์ที่เท่าไหร่ก็หาได้จากพจน์ที่ n นะอยากจะรู้พจน์ที่เท่าไหร่ก็หาได้จากพจน์ที่ n นะครับพจน์ที่100เป็นเท่าไหร่ครับพจน์ที่100 พจน์ที่100ก็แทน n ด้วย100เข้าไปง่ายดี400นะครับ10ลบ400เหลือลบ390อันนี้คือประโยชน์ของมันที่เราจะหาเตรียมไว้ วันนี้ไม่มีพจน์ที่ n เราจะหาพจน์ที่ n นี่แหละออกมานะครับหายังไงนะ หาจาก สูตรพจน์ทั่วไปนี้แหละเครื่องปรุงมี2อย่าง คือ a1 กับ d หา a1 กับ d เตรียมไว้แล้วก็เอามาแทนในสูตรนี้จัดรูปให้สวยงามแล้วก็สรุปตอบนะครับนี่คือพจน์ที่ n ของลำดับเลขคณิตหาเพื่อ จะเอาไปใช้ในการหาพจน์ ต่างๆนะครับอันนี้คือเราจะต้องหา วันนี้ขอให้เราหาพจน์ที่ n ให้เป็นแค่นั้นก็พอนะครับ งานครั้งที่5อุ้ย แย่แล้วสงสัยคุณครูแก้ไม่เสร็จ นั่นเลยใช่เลย อันนี้มันเหมือนกับโจทย์ครั้งที่แล้วเลย
ใช่เช็คเลย
อ้าวแก้ได้แก้ได้ อ่ะข้อที่1ตั้งโจทย์ใหม่เลยเดี๋ยวคุณครูจะเริ่มใหม่2 5 8เดี๋ยวคุณครูก็แคปลงให้ละนะครับ ข้อ2ลบ2 4 10ข้อ3 100
อันนี้ไม่เขียนตัวอย่างใช่ไหม
90
เขียนตัวอย่าง อันนี้
80
อันนี้ตัวอย่าง
อ่ะ3ข้อนะครับ3ข้อเดี๋ยวจะแคป